กราบสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านผู้ที่ให้เกียรติติดตาม บ่าวนาตาลสายเลาะทุกท่านครับผม วันนี้เป็นวันแรงงานแห่งชาติครับผม วันนี้เป็นกำลังใจให้ผู้ใช้แรงงานทั่วประเทศครับผม เป็นกำลังใจให้ทั่วประเทศเลย วันนี้เฮาสิไปไทยคอนเทนต์เดิมครับพี่น้อง ตอนนี้เฮาอยู่แกงหินงามครับ เฮาสิเดินทางไปพูน ผมครับ สุดแสงหูแสงตาครับล่วงหน้าตาครับ ไปถ่ายคลิปคือเก่าครับ ที่มีทีมประมงหรือบ่บ่รู้ครับมื้อนี้ช่วงบ่ายแล้วครับ ผู้ใดผ่านเขาไปเห็นคลิปก็ ขอให้ ร่ำรวยทุกคน โชคหมานครับผม เป็น อี พี ที่ห้าสิบสี่ครับ
เมื่อจะได้ ว่าสองชั่วโมงเนาะ สองชั่วโมงบ่ทันได้เช้า ไป
บาวี
ยัง
เซียนนึกเซียนกบ
มาบอกมา มาสร้างว่าเถอะ มาบอกมาหลายขนาดนี้ ไม่เจ็บ
ปลามะมาง โอ้ บรรยากาศวิวงามครับ คนดาราของเฮา
งามงามเอาเลยพี่ เอาเอา
น้ำโขงก็สีสวย โอ้ย
ไป
เอาไปเห็ดปลาปลานี่คือสิบขาดก็คือ
โอ้ยแล่นไปยังหนอก
ปุ่นตัวมันออกน้ำของ <laughs> ไปแล้ว
ใช่ ไม่ยากก็ฟังไม่
นี่อะไรจะกองด้วยเสือกก็ดี อีหยัง
โอ้น้ำโขงสีงามคัก
เป็นอะไร
เห็นน้ำประปานี่บ่ได้ขึ้นทั้งพักก็ได้ ไปใส่เลยสะอาดสะอ้าน สีสวย
สีงามสีงาม
น้ำโขงสีงาม
กินกูเลยได้อิงดังหนึ่งอิง เย็บเส้นกูใหม่ๆแล้วก็แบกมาหมูเต่า เนี่ยออกสีใต้เนาะ แล้วมึงเงินว่ามันลงไปได้จังได
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ลุ้นกันครับหลังจากพัก
พวกเขาจะพยางเลยเว้ยพยางถึงเงี้ยล่ะ
ชั่วโมงหนึ่ง ไปย่างถึงแล้วบ่
พวกเขาจะพยางพยางถึงเงี้ยล่ะ
<laughs> อ่าลุ้นกันดังแรกครับเซียนหมอก โมมีหยัง
หนาพวกยังเถื่อ
<laughs> กองหนาบ่เจอ
ก็มีอย่างเท่าไหร่
<laughs> ลุ้นอีกสามดางสุดท้ายเออสี่เว้ยตัวท่านวานก็มี หามีรุ่นครับพักชั่วโมงหนึ่งเต็มๆ บาวี
เอามาหาอะไร
เบาแหวงแหวงมาแล้ววะ
แกไปเด้อ
ถึงแค่เจ็ดเซนมาถึงไหน
โอ้โห ตึงหัวมอมพี่
บาทหมดไม่เอาเนี่ย เขามีเขาว่า
หัวมอมล้มล้มใหญ่กว่าหัวอีก
ไปด้วยโดด
แต่เกาบาวีและคนหมาน คนหมาน
ไปวัดปลาหนีได้แล้ว นั่งไงกันเดี๋ยววะ
ห่วย ถ้าบาวีบ่ถือแล้วก็ สุดเท่านั้นแล้ว อีกข้างหลังนี่
โอเคร้อยปลากระเจ้าต้องเรียนตัวนี้ไม่ได้ไป
โอ้ย อุตส่าห์เป็นชั่วโมง หมูมีปลายังมาเล่นเลย โผดเด้ก โอ้อุตส่าห์งดเป็นชั่วโมงพี่น้องเอ้ย หมูมีจักป่า แม้แต่ปลาซิวก็ไม่เจอ โอ้บ่คือซะแล้วมื้อนี้ อันดับสุดท้าย อืม เศร้าไปสมองหนึ่งเต็มๆคือบ่เห็นอีหยัง <laughs> น้ำโขงสีสวยมากวันนี้
เดี๋ยวที่จะอยาก
อืม เงา แล้วเลย เอาอีขาวใหญ่เลยลุยเลย อีขาวหน่อยพอถืออี อีนั่นพอถือเอาอีใหญ่ขึ้นใส่เลย มันอาจจะมีแต่ปลาใหญ่ๆก็เป็นได้ เจอกับแหเจ็ดเส้นครับ หนักเจ็ดโล โอ้ย สัตว์ออกไปแล้วครับเจ็ดโลครับ ความยาวเกือบสิบสองศอก ของเสี้ยนซักครับ แหใหญ่ แหซุปเปอร์ เซียนอิงเข้ากับสิวานให้กัน เซียนอิง บักเจ็ดโลกลัวไปแล้วครับ ความหนักของแห ความยาวก็สิบสองศอก ของเซียนศักดิ์ เดี๋ยวรู้กัน บรรยากาศดีครับยามมื้อแลงครับ ก่อนตะเวนตกดิน บรรยากาศสวยๆครับ ให้ เอฟ ซี ที่อยู่ทางไกล ได้รับชมความสวยงามของธรรมชาติบ้านเฮา กลางลำแม่น้ำโขง จุดนี้มันอยู่กลางลำแม่น้ำโขงครับ หาด ช่วงหน้าตาล อยู่กลางลำแม่น้ำโขง นี่ครับ ฝั่งลาวอยู่ประมาณบ่เกิน หกเจ็ดสิบเมตรครับ ไม่เกินร้อย รุ่นแหไงครับ เจ็ดโลสิบสองศอก <laughs> โอ้ยแล้วคือกัน <laughs> โอ้โอเคครับมองหน่อยมองไงเฮียหน่อยเฮียหน่อยแล้วคือ <laughs> ว่าถือ โอ้ย แย่แล้วครับแย่แล้วครับ สิอวสานลวกหน้าตาลละบ่ <laughs> เบิ่งเฮา วันแรงอ่ะ ปลาก็หยุด คือกันว่า โอ้ยเว้ย <laughs> วันแรงงานแห่งชาติ ปลาก็หยุดคือกันว่าคือบ่ค่อยถือ จนเสี้ยนแหหนีหมด อันนี้อันนี้โอ้ตัวหนึ่ง อันนี้
มันสิออก
โอ้ย ปลายอนตาโล คุณครับตัวบักใหญ่เลย ปลายอนหรือปลายังนี่
ก็ซื้อหนู
ปลาสวยหนูโอ้ นี่ครับโอ้ยยังสีได้ไหม
อยู่ทางไหน
<laughs> เอฟซีได้เบิ่งนี่ หักเงียงครับหักเงียง ปลาสวยหนู นี่
แต่ว่า
อยู่ผู้เดียวก็โอเคอยู่นี่ คือแล้วคือแล้วครับพี่น้องครับ พอได้รุ่นต่ออยู่สัน อยู่ผู้เดียวไหมสิบ่ถือกิริบ่ มีแหเดียว หรือมันสิหยุดวันแรงงานคือกันบ่ปลานี่ก็ได้ โอเคครับโอเครุ่น นัดทิ้งช่วงแล้วก็อยู่ผู้เดียวนำได้นี่ <laughs> บ่ถือ โอ้แสดงว่าปลาบ่มีอีหลีครับ
ขนาดเล็กแล้วก็
อืม สมพ่อเสียดนี้เบิด โอ้ย เอาละครับ ก็ได้คลิปหนึ่งครับพี่น้อง <laughs> พอให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งครับผมหายคิดถึง บรรยากาศกลางโค้งครับ ช่วงหน้าตาลครับผม ถ่ายคลิปกะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับ ขอบคุณทุก Subscribe ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ เอาไว้เจอกัน อี พี หน้าครับ สำหรับ อี พี นี้ กราบขอบคุณและสวัสดีครับ ชู บรรยากาศสวยๆไปนำเลย